อือฮึ ขอบใจนะเคที่ ด้วยความยินดีเอ็ด
สวัสดีเคที่เธอมีไอศครีมวานิลาไหม
แน่นอนบิลดูเซอร์ หา
โอ้ อ้าว
ขอโทษนะบิลดูเซอร์ นายเป็นอะไรไหม
Yeah. Yeah. Yeah.
ว้า เขาบ้าไปแล้วเราต้องให้คนช่วย จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม ช่วยด้วยจอนนี่ บิลดูเซอร์โดนกระแทกที่หัวเขาทำให้ทุกคนในเมืองกลัวไปหมดแล้ว ไม่ต้องห่วงเคที่ ทีมช่วยเหลือมาแล้ว
ไงจอนนี่ ภารกิจใหม่คืออะไรเหรอ
วิเลเฟน บิลดูเซอร์สูญเสียการควบคุม เราต้องหยุดเขาก่อนที่เขาจะทำร้ายใคร
ได้เลยจอนนี่ เชื่อมือฉันเลย เออ ง่ายทุกคน
วิ่งวิเลเฟนวิ่ง
อ้าฮ่าฮ่า ให้ตายเขาดูเป็นบ้าไปแล้ว
เราบอกแล้วให้วิ่ง นายต้องหยุดเขานะวิเลเฟน
เอาล่ะ ให้ฉันลองอะไรหน่อย โอ้ เออโทษนะบิลดูเซอร์
ดูเหมือนจะได้ผลนะ เขาเป็นอะไรไหม โอ้ไม่ เขายังเสียสติอยู่ อ้า เคที่ระวัง อ้า โอ้ไม่ เดลี่บัก
นี่มาสู้กับคนตัวเท่ากันสิ ก็จริงฉันไม่ได้ตัวเท่านายหรอก เขาแกร่งเกินไป ถ้าฉันจะหยุดเขาฉันต้องมีตัวช่วยแล้ว
วิลภารกิจเป็นยังไงบ้าง
จอนนี่ เรามีปัญหา ฉันต้องการให้นายช่วย
โอเค ได้เวลาเพิ่มพลัง
ใช่ มาเลยพี่เบิ้มมาจัดการให้จบๆกัน เขาแข็งแกร่ง ฉันไม่มีทางเลือก บิลดูเซอร์ นายเป็นอะไรไหม
โอ้ เกิดอะไรขึ้น
บิล นายกลับมาแล้ว
ฉันคิดว่าฉันหัวกระแทกอะไรสักอย่าง
จริงๆแล้ว นายโดนกระแทกสองรอบ เราต้องไปดูคนอื่นด้วยนะ ฉันจะเล่าให้ฟังระหว่างทาง
ฉันทำทั้งหมดจริงๆเหรอ ฉันหวังว่าจะไม่ได้ทำร้ายใคร
ช่วยด้วย ช่วยด้วย วิ่งเพื่อนวิ่ง
ถามจริง อีกแล้ว
นี่เกิดอะไรขึ้น
ว้า
เดี๋ยว อย่าทิ้งฉันสิ ไม่ โอ้ไม่
ไอศครีมเป็นของฉันทั้งหมด <laughs> เธอหนีไปไม่ได้ง่ายๆหรอกนะวิกกี้ จริงเหรอ แล้วใครจะหยุดฉันล่ะ
ฮะ
ฮะ
เออ
เกมมันจบแล้ววิกกี้ แบทฟลายมาจัดการเธอแล้ว
นายแน่ใจเหรอ
ว้า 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 ยา
วิ่งพวกเราวิ่ง
เราต้องการให้ช่วย จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม จอนนี่ นี่แคทที่ช่วยที วิกกี้กำลังก่อกวนที่ร้านฉันและแบทฟลายก็ช่วยเธอด้วย เดี๋ยว อะไรนะ เธอพูดถึงเรื่องอะไรนะ ฉันบอกว่าแบทฟลายมาโฉบเอาบ๊อบไปทิ้งไว้บนหลังคา นี่มันหายนะชัดๆ
ว้า
ไม่ต้องห่วงเคที่ฉันจะส่งคนไปช่วยและหาความจริงของเรื่องนี้
ไงจอนนี่
เฮ้ยจอนนี่
แบทฟลายเกิดอะไรขึ้น เคที่เพิ่งโทรมาบอกว่าเธอกำลังช่วยวิกกี้ทำแผนชั่วอยู่อะ
ฉันเนี่ยนะไม่จริงนะจอนนี่เดี๋ยวฉันจะไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันเชื่อเธอแต่คราวนี้ไม่ให้เธอไปตัวเดียวนะ มันอาจจะเป็นกับดัก เพราะงั้นให้แทคเคิลไดไปช่วยเธอด้วย
โอ้ไม่เอานะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงพ่อหนุ่มจอนนี่ฉันจะเป็นเงาตามตัวเธอเลยล่ะ
ไม่ ไม่เอาแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงบ๊อบฉันจะพานายลงมาเอง
ดูสิว่าใครมาถ้าไม่ใช่พวกแอนิมาโง่เง่า
มันจบแล้ววิกกี้เราไม่ปล่อยให้เธอหนีไปหรอก
โอ้นายต้องยอมแน่รอดูแล้วกัน ฮะ ฮะ
อะไรเนี่ย
นั่นมันโคลนนี่ วิกกี้สร้างโคลนขึ้นมา bye bye พวกแอนิมาโง่เง่า
ทรัคโคไดดูแลโคลนของนายซะฉันจัดการของฉันเอง
เอาละสุดหล่อมาบันเทิงกันหน่อย ว้าวโอ้โหใจเย็นสิเพื่อน ไม่เลว สำหรับตัวปลอมอ่ะ เอ้า โอเคที่เรโน ฉันใช้ตัวช่วยได้นะรู้ไหม
เออ
ไม่เอานะนายก็รู้ว่าฉันคือไตรโคไดตัวจริง
อ่ะ
ให้โซซี่
อะไรนะ โอเคโอเค จำฉันที่ช่วยนายจากสายดูได้ไหมเรโน ไม่เอานะถ้าไม่ใช่เพราะปากกลัวสุดเจ๋งของฉันละก็นายอยู่ที่นั่นอยู่เลย
โอเคเขาคือตัวจริง
คงไม่มีโคลนตัวไหนบ้าเท่าอะนะ
มันน่าจะลำบากแล้วล่ะเพื่อน
ให้ตายสองคนนั้นไปไหนนะ
ทางนี้ต่างหากพวกแอนิมาทึม
ฮะ ฉวยโอกาสตอนที่ฉันเผลอสินะ
ไม่จำเป็นหรอกนะ
อ่ะ ฟิลหวาดเสียวนั่นเนี่ย ฮะ ว้าว
ถึงเวลากลับฐานแล้วค้างคาวน้อย
จะจัดการเธอฉันต้องมีอย่างอื่นด้วย
แบทฟลายเธอรู้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้แล้วจอนนี่ วิกกี้ทำโคลนขึ้นมาเพื่อหลอกทุกคน ฉันกำลังสู้กับเธออยู่ แต่ฉันต้องการพลังเพิ่ม
หาเพิ่มพลังเหรอ ได้สิแบทฟลายเตรียมตัวรับพลังเพิ่มได้เลย
ว้าว เทอร์โบอันนี้อย่างเจ๋ง
ไม่มีทางใหญ่ค้างคาวโง่นั่นมาอีกแล้วหันกลับไปยิงบูมเมอแรงเลยโคลนของฉันไปจัดการเธอให้มันจบจบ ว้าว หอ
ตาฉันละ
เธอพลาดแล้วอนิมาขี้แพ้ <laughs> หอ โอ้ไม่
โอ้ยนั่นน่าจะเจ็บนะ อย่ามาแหยมกับค้างคาวนะจ๊ะ มาเร็วสาวๆ จะเป็นเที่ยวบินที่รุนแรงหน่อยนะ ไปดูกันว่าแทร็กโคไดเป็นยังไงบ้าง
เอ้ย <laughs> จำไว้ตัวปลอมไม่มีใครจะเถื่อนดิบไปกว่าคล็อกโคได้แล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีพวกเธอ
ด้วยความยินดี
เออ ฉันหวังว่าแบทฟลายจะจัดการแฝดปีศาจของเธอได้แล้วเหมือนกันนะ
แน่นอน นายคิดว่าฉันเป็นใครล่ะ
แบตตี้เธอทำได้
และดูซิว่าฉันพาใครมาด้วย
โอ้เย่ฮู้เธอสมควรโดนแล้วที่มาอยู่กับหน้าสวยๆหล่อๆของพวกเราอ่ะยายโง่เอ้ย <laughs> โอ
โอ้
้
ว้าว
ฟองพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ฮะ ฮะฮะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ฉันจะออกจากฟองนี้ยังไงล่ะ
จอนนี่เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่นี่บ๊อบนะฉันติดอยู่ในฟองสบู่ประหลาดเพราะไปจับโดนมันแล้วทั้งเมืองก็มีฟองเต็มไปหมดทุกคนจะโดนขังนะ
ไม่ต้องห่วงบ๊อบกำลังไปช่วยแล้ว
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
ไทเกียแบทฟลายฉันมีภารกิจจะให้
ฮูเร่ภารกิจล่ะ
บอกมาเลยหัวหน้า
มีฟองสบู่อยู่เต็มเมืองไปหมดและบ๊อบกับคนอื่นก็ติดอยู่ในฟองนั่นพวกเธอต้องไปจัดการมันแต่ห้ามสัมผัสมันนะเรื่องนี้สำคัญมากห้ามสัมผัสโดนมันเด็ดขาดเข้าใจไหม
ไม่มีปัญหาจอนนี่
รับทราบ
โอเคเพื่อนไม่มีเวลามากแล้ว
จอนนี่พูดถูกฟองเต็มเลย ว้าว
แต่ฉันไม่เห็นบ๊อบเลยนะ เลียจะทำแบบนั้นนะ
ฮะ
เราต้องช่วยพวกเขาแล้ว
ไม่
นี่จะทำอะไรอ่ะ
จอนนี่บอกว่าอย่าแตะฟองสบู่ไง
โอ้ใช่ ฉันผิดเอง
เราต้องหาทางระเบิดฟองสบู่โดยไม่สัมผัสมัน
แต่จะทำยังไงอ่ะ
เคลียร์พื้นที่หน่อยพ่อแมวเหมียวถึงเวลาโชว์แล้ว ฮะ
ฮะ นี่คือไอเดียของเธอเหรอ
คิดอะไรได้ดีกว่านี้ไหมล่ะเพราะคนฉลาดหืม
ลม
โอ้โอ
โอเค มาระวังกันให้มากๆเลยนะ
ก็เรื่องนั้น
ฮะ
โทษทีนะเพื่อน
โอ้ให้ตายฉันต้องหาทางจัดการสบู่บ้าพวกนี้ด้วยตัวเองแล้วอ่ะ
ฉันนี่มันอัจฉริยะ <laughs> การทดลองสบู่ใหม่นี่สำเร็จอย่างสวยงามจริงๆ และเพราะเข็มอะตอมนี่ทำให้มีแค่ฉันคนเดียวที่ทำให้มันแตกได้ พวกเธอได้ยินถึงไหนเหรอ
อืม
โอ้ไม่ว้า
ลุยเลยไทเกียนายทำได้
จอนนี่ วิกกี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังฟองสบู่นี่ และเธอมีสิ่งเดียวที่ทำให้มันแตกได้ ฉันต้องไปจับเธอ
จัดไปไทเกียถึงเวลาเพิ่มพลังแล้ว
ไปกัน ย่า มันจบแล้วล่ะวิกกี้
ว้าว
โบเช ไม่เอาหน้าอย่าเป็นงี้ดิเรามีสบู่ที่ต้องระเบิดเต็มเลยนะ ฮ่า ว้า อาฮ่า
เฮ้ย ว้า
โอเค ฉันต้องเล็งดีๆ
ฟิล
อย่างเป๊ะ
ขอบคุณนะไทเกียนายเยี่ยมมาก
แต่ก็ชมไปแบทฟลาย
ภารกิจเราเสร็จแล้ว
ฉันรู้สึกว่าเราลืมอะไรบางอย่างนะ
เมื่อไหร่พวกเขาจะมาเนี่ย ฉันโทรเรียกไปนานแล้วนะ ว้าวว้าวว้าว
ฮ่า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 
หยุดนะไทเกียร์วันนี้นายเป็นอะไรเนี่ย
ฮ่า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 
ใช่ใช่ทำได้ดีมากสิ่งประดิษฐ์อันสวยงามของฉัน ไทเกียเวอร์ชันชั่วร้ายนี่ จะทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปต่อต้านพวก AnimaCars แน่นอน
ฉันแย่แล้วล่ะ ต้องเรียกคนมาช่วยแล้ว
จอนนี่มาแล้วจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่นี่บ๊อบนะ นายต้องทำให้ไทเกียหยุดสักทีอะ ฉันกำลังทาสีมานั่งอยู่ตรงศาลา แล้วเขาก็เริ่มทำลายทุกอย่างเลย
ไทเกียร์เนี่ยนะ นายแน่ใจเหรอ มันดูไม่เหมือนเขาเลยนะ
ฉันจะบอกให้นะ เขากำลังไล่จับฉันอยู่เนี่ย
ฉันจัดการเองบ๊อบ ขอสืบหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีจอห์นนี่ พร้อมรับภารกิจแล้วท่าน
ไทเกียร์ นายกำลังทำอะไรน่ะ บ๊อบเพิ่งโทรมาหาฉันบอกว่านายกำลังป่วนไปทั่วเมืองเลย
อะไรนะ เป็นไปไม่ได้อะฉันโพสต์เน็ตทั้งวันเลยนะวันเนี้ย
แปลกชะมัด บ๊อบยืนยันว่าเป็นนายจริงๆนะ
เดี๋ยวฉันไปสืบที่นั่นเองจอห์นนี่ ฉันจะขุดมาให้หมดเปลือกเลย
ได้เลยเพื่อน ฉันเชื่อนายนะ
ฮะ ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ บ๊อบ นั่นนายหรือเปล่าอ่ะ
ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลยนะ
เอาไม่เอาหน้าบ๊อบ นี่ฉันเองนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฉันจะบอกให้นายทำให้ฉันกลัวมากเลยเมื่อกี้
นายพูดถึงเรื่องอะไรกันน่ะ
อย่ามาทำเป็นไม่รู้นะ ฉันเพิ่งเห็นนายไปทางร้านของเคที่เองอะ
เหมือนมีใครมาปลอมตัวเป็นฉันเลยอ่ะ ฉันต้องไปหยุดเขาแล้วล่ะ เคที่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
อะไรงั้นเหรอ นายไง
อะไร
อย่ามาทำเป็นใสๆนะไทเกีย นายเอาไอศครีมฉันไปไหน ที่ไหน
ฉันไม่ได้ทำนะเคที่ ต้องเป็นแฝดปีศาจของฉันแน่ ให้ตายเถอะ ถ้าฉันไม่รีบหยุดมันละก็ ทุกคนต้องเกลียดฉันแน่ ฮะ นั่นอะไรอ่ะ ใช่แล้ว ไอศครีมที่ถูกขโมยไปจะต้องละลายแน่ และเขาก็ทิ้งร่องรอยไว้ ถ้าฉันตามรอยไปต้องเจอหมอนั่นแน่
นายต้องเอาไอศครีมฉันกลับมาด้วย ดีมากเจ้าแมวปุกปุย โอ้ตาย ฉันนี่ฉลาดกว่าที่ตัวเองคิดอีกนะเนี่ย
เธอแน่ใจเหรอ
แหมแหมแหมถ้าไม่ใช่เพราะ AnimaCars ที่คนเกลียดที่สุดในโลกนะนะ
แผนบ้าบอของเธอจบแล้วล่ะวิกกี้
งั้นเหรอ
ซวยสองเท่าเลย
นายขยับไม่ได้แล้วแมวน้อย ไม่ต้องห่วงแฝดปีศาจของนายจะทำให้ทุกคนไม่ลืมนายเลย <laughs> ไปเถอะโคลนไปจากขี้แพ้นี่ดีกว่าบ๊ายบายเจ้าโง่แอนิมา
ใหญ่บ้ากับเจ้าไทเกอร์ไอนิมาตัวปลอมชั้นต่ำนั่น <coughs> ฉันออกจากที่นี่เองไม่ได้แน่ ต้องโทรหาจอห์นนี่ให้ช่วยแล้ว
ไทเกีย นายจับผู้ร้ายได้ไหม
จอห์นนี่ ฉันต้องการให้นายช่วย วิกกี้ป่วนไปทั่วเลยกับฝาแฝดปีศาจของฉันเองอะแล้วตอนนี้เธอทำให้ฉันติดอยู่กับที่
โอ้ไม่ มันแย่มาก เข้าใจละ ไม่ต้องห่วงไทเกีย นายจะออกมาได้เร็วปานจรวดเลย
เทอร์โบและล้อปีศาจเจ๋งเลย
ไหนดูซิไหนดูซิไปป่วนใครต่อดีนะ ฮะ อะไรนะ
สวัสดีวิกกี้ ไม่เจอกันนานนะ
ไม่มีทาง เจ้าโง่อนิมานั่นออกจากกับดักฉันได้ยังไง แหม ถ้ายังไม่เข็ดแล้วก็แม่จะจัดให้อีกดอก
ยอมแพ้ได้แล้ววิกกี้ ลูกไม้เก่าๆไม่ได้ผลแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงเคที่เธอจะได้ไอศครีมกลับมาแน่ โอ้ไม่เขากลับมาแล้ว เสือปีศาจกลับมาแล้ว เขามีสองตัวเหรอ
โอเค ตอนนี้ล่ะ
ไม่มีทาง
ทริปเล็กๆของเธอจบแล้วล่ะวิกกี้
ว้าว นี่ปล่อยฉันนะ เจ้าเสือลายดำติงตอง
ไอศครีมของเธออร่อยมากเลย เคที่
ขอบคุณนะไทเกีย
เราขอโทษจริงๆนะไทเกีย เราไม่ควรสงสัยนายเลยอะ
ไม่เป็นไรนะทุกคน แล้วก็พวกเธอมีไอเดียที่ดีมากเลย ที่จะแยกเสือปลอมนั่นกับฉันยังไง
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้ว่าเสือปลอมไม่ควรมีหนวด แต่ทำไมฉันต้องมีด้วยล่ะ
<laughs>